แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะก็จะเป็นช่วงโซน 51159 นะฮะกราฟราคาก็ลงมา test นะครับเรียบร้อยเลยนะ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปดีดไปถึงเป้าหมายตามแผนของเราเลยนะฮะ ก็คือช่วง2884 นะครับ ประมาณ 2,600 จุดนะครับก็หวังว่าหลายๆท่านน่าจะได้ของไปนะฮะ เพราะว่าผมได้มีการเข้าไปแจ้งเตือนแล้วนะครับใน Telegram นะว่ากราฟเนี่ยมาถึงโซนเฝ้าระวังแล้วนะครับจังหวะที่กราฟเนี่ยกำลังลงมาที่โซนพอดีนะฮะผมก็ได้มีการเข้าเทรดไปนะฮะช่วงนี้นะ test ปุ๊บแล้วผมก็เห็น reject นะฮะ เป็นการปฏิเสธการลงต่ออย่างชัดเจนนะผมก็เข้า buy นะฮะสองไม้นี้นะ แล้วก็ทยอยแบ่งเก็บไปนะครับผมก็แจ้งทุกขั้นตอนเลยนะใน Telegram นะฮะช่วงนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยผมบอกว่า กราฟราคานะครับเรามีเป้าหมายอยู่ที่ 2884 นะครับแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าปิดเนี่ยอยู่ที่ 1,800 จุดนะครับที่ผมถือมานะถึงช่วง 2877 นะครับ จะปิดหรือถือชน TP ก็ได้นะครับแต่ผมเลือก ไม้ที่เหลือเนี่ยผมเลือกถือชน TP นะครับ ก็ได้ไป 2,600 จุดนะครับก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะสำหรับโซน ด้านบนนะครับผมยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดนะครับกราฟ test 2884.81 อยู่นะครับก็ยังไม่ได้เลือกทางไปที่ทางไหนต่อนะครับเพราะว่าช่วงแรกนะเขาเบรกขึ้นไปได้นะครับตอนนี้เขาก็กลับมา test นะครับแล้วก็มี reaction นะเมื่อเช้านี้เนาะจุดที่น่าสนใจนะครับโซนด้านล่างนะด้านล่างเนี่ยผมยังใช้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง ช่วง 59ถึง51นะครับ ผมมองว่าถ้าในอนาคตเขากลับลงมานะครับภายในโซนนี้นะฮะมีโอกาสที่ยัง อาจจะใช้ได้นะครับใช้รับราคาได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเทรดจากโครงสร้างชุดนี้นะครับที่ขึ้นไป ล่าสุดนะฮะอาจจะใช้ time frame ที่เล็กลงมาหน่อยนะฮะชุดนี้ break high ขึ้นไปต่อ ล่าสุดนะครับโซนที่น่าสนใจที่ผมรออยู่นะครับก็จะเป็นโซนนี้ตรงนี้ผมมองเป็นสภาพคล่องนะฮะ เป็น liquidity Demand นี้นะครับถ้ากราฟลงมา น่าสนใจนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็เป็นเป้าหมายระหว่างทางนะผม มองว่าระหว่างทางนะครับชุดนี้ขึ้นไปถึงโซนด้านบนนะ เราสามารถแบ่งนะครับแบ่งเป็นโซนนี้ได้นะครับประมาณนี้นะครับช่วง 2901 นะครับ 2901ก็มองเป็นช่วงประมาณ 2,009 นะครับเลขกลมๆเนาะ 2,009 นะครับชุดนี้ถ้ากราฟขึ้นมาเราก็สามารถดู reaction ได้นะครับอาจจะมีการพักตัว ที่โซนนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นแนว Key Level ด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะมีการทับซ้อนกันระหว่าง แนว Fibo ด้วยนะครับ ช่วงเป้าสุดท้าย 423.6 นะครับของชุดขึ้น ชุดนี้นะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็น extension ชุดล่าสุดนะครับก็ไปใกล้เคียงกันนะครับก็น่าจะมี reaction อยู่นะถ้าขึ้นมาตรงนี้อาจจะมีการพักตัวระยะหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นโฟกัสนะครับอาจจะเป็นโฟกัสเป็นโซนก็ได้นะครับ อาจจะเป็น 2009 ถึง 2904 อะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าขึ้นมาก็ดูแสงกับตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับจุดที่ผมรอก็คือโซน demand นี้นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ2876นะฮะ เดี๋ยวถ้า กราฟมาถึง ผมจะตั้งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วผมก็จะไปแจ้งใน Telegram อีกทีหนึ่งนะครับถ้ากราฟลงมาที่โซนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะสำหรับโซนของเมื่อวานนะผมยังเอาไว้ทุกโซนนะครับไม่ได้ลบทิ้งเนาะเพราะว่าเขายังทำหน้าที่ได้อยู่นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับผมจะไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram นะฮะก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะฮะจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ